จากที่อยู่กันอย่างแออัดในสลัมนะคะ ที่แรกเริ่มไม่มีแม้แต่บ้านเลขที่ค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ คนคลองลำนุ่นก็มีบ้านตามที่ฝันไว้แล้วค่ะ เราย้อนกลับไปดูการต่อสู้ของพวกเขากันเลยค่ะ คนชุมชนและสังคมจะรวมกันเป็นหนึ่งได้ ก็ต่อเมื่อเรามีข้อตกลงร่วมกัน การสร้างบ้านหรือแปลงเมืองก็เช่นเดียวกัน หากมีการวางผังเมืองที่เป็นระบบ เพื่อใช้ประโยชน์จากที่ดินอย่างเหมาะสม และสัมพันธ์กัน ความมั่นคงของบ้านเมืองก็จะเกิดขึ้น ชุมชนคลองลำนุ่น คือหนึ่งในความสำเร็จของประเทศไทยที่หลายชาติในเอเชียให้การยอมรับ และเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายเพื่อวางระบบผังเมืองของตน ซึ่งนี่ก็คือการสร้างบ้านสร้างเมืองให้ลูกหลานได้อยู่ต่อไป ชุมชนคลองลำนุ่น เป็นชุมชนแออัดที่อาศัยอยู่บนที่ดินของเอกชน บริเวณสันลำพะทู หรือคลองลำนุ่นในปัจจุบัน เดิมทีผู้คนในชุมชนแห่งนี้คือกลุ่มคนจากต่างจังหวัด ที่อพยพเข้ามาเพื่อหางานทำในกรุงเทพมหานคร ดังนั้นวิถีชีวิตของผู้คนจึงมีความหลากหลาย ทั้งอาชีพ ภาษา ศาสนา และวัฒนธรรม
ตอนแรกๆก็อยู่ติดคลองเป็นทำเป็นกระต๊อบคือทำเหมือนกับทำอยู่ในทุ่งนาเราเนี่ยแหละ เป็นสลัมค่ะยาว
แรกๆเขาก็มาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะพอนั่นมาทีแรกมันไม่รู้ว่ามันเป็นที่ของใครแต่ก่อนนะมันใช่คลองตรงเนี้ย เรามาอยู่กันนะ ก็มาปลูกกันอยู่กันมาเรื่อยก็ทำให้มันเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อย
ตอนที่เรามาอยู่เป็นสลัมริมคลอง อยู่ที่ริมคลองเนี่ยประมาณ530 เมตรที่เราบุกรุกเขาตอนนั้นคนก็ประมาณ100 กว่าหลังมาอยู่ช่วง ที่ป้าจันมาอยู่
หากแต่สิ่งที่ชาวบ้านคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้าของที่กลับมาทวงสิทธิการถือครองที่ดินตามกฎหมาย บางคนจำยอมและย้ายออก หากแต่บางคนกลับไม่ยอมโยกย้าย นั่นก็ด้วยเหตุผลที่ว่า พวกเขาเกิดความรักและหวงแหนบ้านแห่งนี้ การรวมกลุ่มระดมความคิดเพื่อต่อสู้กับปัญหาจึงได้เริ่มขึ้น จากหนึ่งความต้องการที่เข้มแข็ง ส่งต่อให้หลายความต้องการในชุมชน รวมพลัง ใจต่อใจ เพื่อให้ผู้คนหันหน้าเข้ามาต่อสู้กับปัญหาร่วมกัน
ไปลื้อคลองกันเถอะ ทำความสะอาดกันไป ร่วมแรงร่วมใจกัน วะเดินออกไปข้างนอกเลยลูก
ถ้าได้จริง ๆ ตรงนี้ถามว่าได้อะไร มันได้หลายอย่าง ถ้าที่มองภาพรวมในฐานะที่ตัวเองเป็นคนที่ว่าทำงานตรงนี้มาตลอด
ค่ะ
ได้ความรัก บอกตรงๆว่าได้ความรัก เพราะว่า พอเราเดินมาเรามองดูบ้านหลังนั้นหลังนี้ เป็นไงป้า เออกินข้าวหรือยังลูก
ค่ะ
ได้อย่างนี้
ที่ดินผืนนี้เราสู้เราทำมาด้วยได้เลือดด้วยเนื้อด้วย จิตใจทุกอย่างกว่าจะโยงเรื่องนี้มาได้ กว่าจะสำเร็จเรื่องนี้มาได้ กว่าจะได้นำร่อง 46 ชุมชนแรก มันก็ไม่ได้ทำได้ง่าย ๆ แต่ เราทำตรงนี้ถ้าเรามีใจรักใจนี่คือสำคัญ พวกเราต้องรักชุมชนของเรามากๆรักลูกรักเหลนให้มากๆ เราก็จะสอนลูกหลานเหลน
คิดเหมือนปาไหมคะว่าปัญหาความขัดแย้งจะจบลงนะคะ เมื่อเราหันหน้าเข้ามาพูดคุยแล้วก็รับฟังซึ่งกันและกันค่ะเพราะว่าปัญหาของคนคลองลำนุ่นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยล่ะค่ะ มาถึงเรื่องราวชุมชนที่ปามประทับใจเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือชุมชนที่จังหวัดยโสธรจากกลุ่มชาวนาคุณธรรมนะคะ พวกเขาคิดว่าผลผลิตปลอดสารอย่างเดียวไม่พอจิตใจของชาวนาต้องปลอดสารด้วยยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ แม้ข้าวอินทรีย์จะทำให้ชาวนามีรายได้ที่เพิ่มมากกว่าเดิมหลายสิบเท่า จนบางคนสามารถตั้งตัวและหลุดพ้นจากหนี้สินได้ หากแต่กระแสการผลิตที่เร่งปลูก เร่งกิน กำลังชักจูงให้ชาวนาอินทรีย์ทั้งหลายก้าวเดินไปบนวังวนของโลกอุตสาหกรรม นั่นคือการผลิตเพื่อขายมากกว่าการผลิตเพื่อบริโภค ปรากฏการณ์นี้จึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนเงาชีวิตชาวนา และมีคำถามตามมาว่า เมื่อข้าวมีราคา เหตุใดคุณภาพชีวิตของชาวนาจึงไม่ดีขึ้น
ถ้าชาวนาต่อให้มีราคาข้าวดีมากเท่าไหร่ ลดต้นทุนลงไปมาก เท่าใดก็ตาม ถ้ายังไม่ลดละเลิกอบายมุข ยัง ไม่รู้ทัน คือรู้ทันตัวเองนี่นะ ที่อยากให้เราเสพอยากให้เราบริโภคขออภัยที่ใช้คำว่าเสพนะ ที่อยากให้เรา บริโภคมากๆใช้มากๆแล้วก็มักง่ายมากๆเนี่ย เราก็ไม่รอด เราก็จะเป็นเหยื่ออยู่ดี
การพัฒนาต้องเริ่มจากการสร้างกระบวนความคิด และมุมมองใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม นั่นก็เพราะปัจจุบัน กระแสของการทำนาอินทรีย์แพร่หลายไปในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ หากแต่การแพร่กระจายนี้ กลับสร้างผลลบให้กับคนกินข้าว นั่นก็เป็นเพราะผู้บริโภคไม่ได้รับรู้ว่าข้าวที่พวกเขารับประทานอยู่นั้น เป็นข้าวอินทรีย์ 100% หรือไม่
คนที่เฮ็ดเกษตรอินทรีย์น่ะส่วนมาก ถ้าเฮ็ดด้วยจิตสำนึกจิตวิญญาณจริงๆนะ จะบ่ล้วนเล่ เฮ็ดเพื่อที่ให้ตัวเองเนี่ย ได้บริโภคสิ่งที่มันมีคุณค่ากับร่างกายจริงๆ
ดังนั้น กลุ่มชาวนาคุณธรรมและเครือข่ายที่แพร่กระจายในพื้นที่ 4 จังหวัด คือยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร และอุบลราชธานี จึงได้จับมือกันเป็นหนึ่งเดียว ผันแปรแปลงนาของตนเองจากการทำข้าวอินทรีย์ มาเป็นการทำข้าวคุณธรรม
กลุ่มข้าวคุณธรรมเนี่ย จะพากันเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษก่อนครับ เพราะเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษเนี่ย จะมี กลุ่ม คนหลายๆโซนนะครับที่มีใจรักพระแม่ธรณีนะ คือมีใจรักพระแม่ธรณีเนี่ยจะสามารถเฮ็ด เกษตรอินทรีย์แบบไร้สารพิษได้ แต่นะครับบัดที่นี้แต่ถ้าจะมาเป็นข้าวคุณธรรมโตเฮาก็ต้องมีใจว่าต้องมีศีลครับ เพราะว่าจะโยงเขามาใส่ศีลเด่น เป็นงานชาญวิชา
คิดต่าง
นะครับ
มันคิดแต่ อาจดูแปลกในสายตา เพียงเสี้ยวเวลา ที่ร่วมกัน สร้างสรรค์ชุมชน แค่อยากมีความคิด พิชิตความจน เพื่อชุมชนของเรา แค่อยากมีชีวิต ที่พึ่งพา ยืนบนขาตัวเอง ฟางเส้นเดียวนั้น กระชากมันก็คงขาดลง รวมฟางหลายเส้น
จงกินเพื่อเป็นไทย อย่ากินอย่างเป็นทาส อย่ากินอย่างเป็นทาสจงกินเพื่อเป็นไทยกินด้วยใจที่รู้ค่า บรรพบุรุษสร้างสืบมาบรรพบุรุษโบราณเนี่ยทำข้าวดีๆเอาไว้ให้ใช่ไหม ทำนาดีๆไว้ให้รักษาแผ่นดินดีๆไว้ให้แล้วคุณกินข้าวไม่รู้จักรักษาแผ่นดินไม่เป็นรั้วของชาติไม่เป็นกระดูกสันหลังของชาติก็ให้เข้าใจว่าต้องเกื้อกูล ต่อกระดูกสันหลังของชาติเขาจะได้กลับมาคิดมาทำได้
เป้าหมายมันบ่ได้อยู่ที่ผลผลิต แต่เป้าหมายอยู่ที่เกษตรกรผู้สร้างผลผลิต เป้าหมายอยู่หั่นนะ โดยเฮาเชื่อว่า ผลผลิตที่ปลอดภัยไร้สารจริงนี่นะ ปลอดสารพิษนี่ ถ้าคนบ่ปลอดสารพิษ เฮาสิเชื่อบ่ว่าผลผลิตนั้นมันปลอดสารพิษ
และในวันนี้นะคะรายการชุมชนต้นแบบของเราก็ได้เดินทางผ่านการออกอากาศมาแล้ว100 กว่าตอนค่ะซึ่งในทุกชุมชนที่ได้ไปถ่ายทำมานะคะก็ได้ผ่านวิกฤตแล้วก็ปัญหามาด้วยการร่วมมือร่วมใจกันทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ และในปีนี้ค่ะเราก็ได้เพิ่มความเข้มข้นโดยจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงกระบวนการและก็วิธีการในการจัดการชุมชนโดยใช้หลักการความมีส่วนร่วมตามหลักสิทธิและหน้าที่ของคนในชุมชนทั้งชุมชนนะคะ เตรียมพบกับรายการในรูปแบบใหม่ในวันเสาร์หน้ากับรายการชุมชนต้นประชาธิปไตยพบกันในวันเสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ร่วมเปิดศักราชใหม่กับรายการชุมชนต้นประชาธิปไตย
มาสู่เวทีใหญ่ของพวกเรานั่นคือในฐานะของสหกรณ์
ที่จะมีเนื้อหาเข้มข้นขึ้น เน้นเรื่องสิทธิและหน้าที่ของความเป็นพลเมือง
ต้องคิดวางแผนต่อจากนี้นะ
ที่ต้องร่วมออกสิทธิ์ออกเสียงในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
เพราะว่ารูปแบบการจัดสวัสดิการที่สอดคล้องกับวิถีไม่เก็บนี่มาดูไม่ได้ คลองมันรก
การที่คนในชุมชนเนี่ยค่ะรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันเรามีการใช้ประชาธิปไตยในชุมชนเนี่ยค่ะมันจะสามารถพัฒนาชุมชนเราได้ยังไงอะคะ
ครับ มันพิสูจน์ชัดเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย20 กว่าปีที่เราขัดแย้งกันเนี่ยในชุมชนเนี่ยไม่สามารถแก้ด้วยรัฐ
ค่ะ
หรือใคร
ค่ะ
แต่มันสามารถแก้ได้ด้วยกระบวนการ ประชาธิปไตยชุมชน
ค่ะ
เนี่ยจะเรียกบางคนจะเรียกว่ากระบวนการวิจัยกระบวนชุมชน หรือกระบวนประชาธิปไตยชุมชน ถ้าเราใช้กระบวนการประชาธิปไตยชุมชนนี้เนี่ยนะรับเปิดใจ รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง
ค่ะ
ทุกความคิดคือทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน เราอย่าไปฆ่าความคิดพี่เขา
อือฮึ
พี่เขาบอกว่า ปัญหาของเขาเราต้องรับฟังพอพี่เขาบอกปัญหาเราตัดบทเลยไม่ฟัง
อือฮึ ใช่
ไม่ได้
มันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะ
เราต้องฟังถ้าประชาธิปไตยจริงต้องฟังปัญหาของพี่
ค่ะ
ครับ
เขา
เรื่องราวทั้งหมดของรายการจะเป็นอย่างไรน่าสนใจสักแค่ไหนวันที่ 8 มกราคม 2554 มีคำตอบค่ะ
การเราทำยังไงที่จะให้ พี่น้องหรือว่าลูกหลานนั้นเนี่ย มีสวัสดิการ
อืมอืม
ในชุมชนของเราบ้าง
อืม
เราได้ไม่ต้องไปร้องสิทธิเอาที่อื่น